สวัสดีครับ
สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า
ช่องยายสิน กินแซบมื้อนี้ก็ดำเนินการโชว์ที่เก่าแล้วดำเนินตลอดนะ <laughs> แต่ว่าตอนนี้นั่งโฮมผ้ากันแล้วครับเขา ตอนนี้เขามีระบบ automatic ครับ กับเขาแรงครับมาแนะนำจังหน่อยลุงนั่นกำปั่นเขาโชว์แล้วรอแล้วเห็นบ่นั้น <laughs> หิวยัง
เออเออหิวนะ
มาเด้อเดี๋ยวเบิ่งเมนูกับเขากันครับเดี๋ยวลุงสมศรีอธิบายให้ฟังครับมีมันยัง
โอ้ยยุ่งแม่
มีทอดปลาทู
อย่างนี้ล่ะนี่ทอดปลาทูครับคือเหลือตัวเดียวหนึ่งไปใส่ตัวหนึ่ง
ตัวหนึ่งปน
โอ้ตัวหนึ่งเฮ็ดป่นมานี่ครับ
แล้วก็หมูน้ำตก
โอ้โหนี่นะคอหมูน้ำตกครับสุดยอดครับ
ป่นปลาทู
โอ้อันนี้ป่นปลาทูครับป่นปลาทู
แล้วก็ปิ้งใส่หมู
ใส่หมูย่างครับโอ้โหสุดยอดครับแล้วก็มีผักนิดหน่อยครับผักก็จะมีดินไฟย่างครับแล้วก็
ลิ้นฟ้า ยอดมะอื้อ
ยอบักอื้อแตงครับแล้วก็บักทั่วซ้ำนี่แหละครับ บ่ไหลกินมื้อนี้ซ้ำนี่แหละหาคนมื้อซ้ำนี่ก็สุดยอดแล้วครับ
มาเด้อจ้ามากินข้าวกับน้ำส้ม
วันนี้น้องสมแต่งตัวสวยเป็นพิเศษครับไม่ยังเทศแต่งตัวสวยเถอะล่ะ
ผู้ให้รำมันแน่
เนี่ยเอียงขางเบิ่งเอียงขางโชว์เบิ่ง เอียงขางไหมถึงเอียงขางหัวเอียงเอียงขางข้อเอ
เอียงคางไหมเอียงคางเออเอียงหัว
อ นี่ครับขางซ้ายพ่อมนี่ครับอันนี้เขาไปเฮ็ดทรงผมครับมื้ออื่นเขาสิมีกิจกรรมวันแม่ครับแต่เด็กน้อยสิฟ้อนเหรอนี่หลานฟ้อนเหรอ
คางซ้ายว่ำคางซ้ายว่ำเออ
โอเคครับผมมื้ออื่นเดี๋ยวแต่ผมกลับมาท่านเพราะว่ามื้ออื่นผมต้องไปส่งเอ่อส่งพัสดุให้ ลูกค้าที่สั่งกดสินนมจีนถ้ากลับมาท่านก็จะไปถ่ายคลิปของนี่หลานให้เบิ่ง ก็ถ้าท่านเด้อถ้าบ่ท่านก็คือบ่ได้เบิ่งนะโอเคครับกินข้าวมามามาครับแซ่บๆกินข้าวกันครับ
เนาะ
เด้อค่ะเด้อมากินข้าวนำครอบครัวยายสินกินแซ่บเด้
นี่ยัง
นี่มาตรฐานของยายสินเริ่มจำได้แล้วครับ
อ
เด้อกินข้าวโอ้บ้านก็โดนเลยเว้ย
เขาแห่งข้ามือละบุรพ
กินกับบอกดินฟ้าครับโอ้ดินฟ้าเปื่อยดีเลยนี่ นี่ครับประตูแห้งครับป่นแห้งมาจ้ะป่นเนื้อป่นแบบแห้งครับ
โอ้ยยัง
อยากกินผักอันนี้กันนะ
แซ่บนะ
มันหวานตัว
อืมนุ่ม
อืม ผมน้อยนึงแล้วก็หวาน หากินอย่างก็ทุกมื้อนี่
นี่ไหนมัน
ไม่ไม่ก็หลุด
อืม
ไม่ไม่ก็หลุด
บ่ทันแล้วหมดแล้ว
อืมเป็นเจ็บขาคือมือ
อืม ก็คือบอก
อืมอืม
วางเลย
อยากแม่กันฟองพิมพ์ไม่ดับ
อ๋อ ต้นเขาบ่เป็นหรอก
เออเลยวะ ยังแบบ ไว้
เราแสดงจะว่าหมูเรื่อง
ไว้ไปใส่เบ็ดบ่ได้ไปอีกหมู่เกิน
เนี่ย
อืม ต้มหมูรสชาติกลมกล่อมเลย ใส่ผักบุ้งมั้ยบ่
นี่ล่ะ นอนสิบ่เสียทรงบ่
ฮะ งง
อืม
หอนเอาหอน หอนมันได้กิน
อ๋อ
ไม่นอนน้ำเด้อ
บ่
แต่มันจะนอนลงมันนี่นั่งกันนอนบังเหมือนตกตู้เนาะ
นั่งรับเอา
เอาข้อผ่าเก้าอี้
ได้ อืม
ตายแล้วเลยสมมัน
กระทู้แกเราอยู่นี่เด้อ เลือกกินกลางเราจะไปเลือกกินเนื้อมัน
ลวกครับนี่ไม่ได้ลวกเกินเนาะ
หมูยำรสแถวพอดีบ่
บัว อืม
ใส่ปากขวดเลยนะ
ว่าเดี๋ยวล่ะเขาต้องลวกเดี๋ยวล่ะ
เอ้าผมโมโหผมใส่ปากขวดเลยเนี่ยแซ่บเซ่เลยไอ้ตัว
บัว มันต้องลอกตอนนั้นสิลวกมันไหลแล้วบ่ลอก
อืม
ลวกเลย
ลอก
อืม
แต่มันก็บ่เหนียวเลย
แข็งทำว่าลอกนะ
อ๋อ
ลอกมันอ่อน
อ๋อ กับหมักเล่นฝากครับ
อืมเนาะไปไปผู้เดียว
เสียงหลาน อ๋อ
ตั้งใจกินลูกมือนี่เขา กินหลายๆมื้อนี้ได้ไปป้อนแล้ว
ผมไม่แห้งนะ
ที่หลายที่หนางูก็อยู่หลัง
หลังแล้วของ
น่ะ
ไม่น่าบอก
ผู้เปลี่ยนใหม่
อืมสิคนแก่ที่มาหลังนี่ไหนไม่ได้คนแก่
อันนั้นสมเจียวก็มูเหรอ
เตี้ย
แล้วคนทำงานนะกูจะมาไว้ข้างหน้า
อยากให้งามยังไงลูก
จ้ามือหลานคือข้าเสียบมาแล้วนั่งเอาไว้หลัง
โอ้ยลูก มันเป็นงูกินมาเหมือน
เอาก็สิเอาผู้รับงามล้าไว้ตั้งหนา คุณพ่อเบิ่งได้
ปิ้งใส่หมูบานโจสุดยอดแล้วอายุนั่งปิ้งตั้งแต่บ่ายสาม
ตัวหยิบมา ไม่อยากพร้อมในท้องหรอก
ใครอยู่บนเหนียว กับแก้วพริกสุดยอดครับ
ตัวผู้ไหนมาบ่ะ
ฟัง ไม่
เอามาดูล่ะ
ผู้ใด
มันใจ
มามันแม่
โอ้มันมันแม่ เขาก็เอามือดิมือมันจะดอกไม้ตั้งแต่แม่มือไม่ไหวอีแม่หอดมันจะบอก
อ๋อ
เราก็ก็สั่งไว้กับเขาละ
ถึงร่อง กลางเนี่ย
มันอยู่ไกลนั่งอยู่บอกกับกูออกไปออกมาเหรอ
โอ้ยเอาไปเลย
เฮ้ยวันแม่อยู่ไปที่ใดที่ยังไม่ไปมั่ว
เอา
จ้าสิเป็นยังมา
เอาอะไรจะได้ลงใหม่ได้ละ
แม่แม่พอดีว่าหอยเอาไปเรื่องของคุณ
ผู้ให้เอาดอกมะลิ
ต้องไล่แล้วเนี่ยมันต้องใหม่
น้ำมันอยู่ไหน
ฮะ
น้ำมันอยู่ไหน
คือเอา
ต้องหอยขายพวกนี้ยี่สิบบาท
อยู่ไหนอ่ะ
ทางออกโรงเรียน
ไปแอบหูอยู่
ก็ซื้อเอามือเท่าอ่ะ
เรื่องเขาแล้ว
เอ้าไปสั่งใหม่ก็ได้
สั่งแรงจังแต่ไม่อยากไปไม่อยากเข้าก็เรียกเทียเลย
อืมอืม อืม
เขาสั่งเขาโอ้ยยุ่งแม่ไอ้ยัง
สั่งแต่หมูสับนิ่มดี
ไม่อยากขึ้นจะอยากนั่นแหละโอ้ย ไม่เป็นไรตอน
จะกินนั่น
คนปีปี
เมานั่น เมาอย่างมันจำใหญ่
อืม
เราได้ต้มจำใหญ่น้ำคนปวดเลยเมา เมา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 น้ำลาย
แต่เป็นยังกินผู้ขาก็ยังกินอยู่
ที่บอกว่าของยังกินที่บอกมันยังกิน
ย่ำเช้าไปแล้วเราก็ยังกินไปหนึ่งเขาเราไปยังกินได้หรอ
อืม
ตีหาเครื่องเนาะก็กินข้าวเช้าขึ้นเนาะ
ว่า
อืม
เดี๋ยวว่ามันมันบานมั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 นคือว่ากินมันสังเกตเลย แต่ว่านี่กินเขาเจ้าสอง
เฮ้ยหนึ่งข้าวสุกแล้วกินเลยเหรอเนาะ เป็นใจบ่หิวเนาะ
ใจหกเลยย่า มันประทูแกไป
เบิ่งยังกินนี่กูไปหาเบิ่งกันนะมียังกินแล้วอ๋อย่างสนูเยอะเยอะ ว่าปลานี้มันคือว่าเป็นแต่กินเอาไว้ไปเด้อ มันเย็นแห้งโหดเลย หมูแล้วก็นำ สวยมากอย่างน้อยมันตอดตรงนี้เสียตัว
ที่หลานอันนี้จะคน สั่งมึง
นี่หรอ อันนี้คนสั่นมึงเนี่ย
จะคนของมึง
มึงทำ ของอีหลาเลยพ่อ
หลายคน
คัน
กูอยากเอา ครับเอา
กินอะไรมันหลายเลยมืออื่นมึง ปวดคักเลยมึง
มึงเข้าไปกินเขาเดี๋ยวมือนเวลาก่อน
กินนมขนมนมเนยก็ได้
พ่อได้เนี่ยจะแสดงลูก หืม
อ่ะก็มันหนูก็กันผู้บ่บอกอ่ะ
เอา เห็นว่ามันแต่งมันแต่งผมแล้วว่าหันเลย
อืม อ่ะอ่อยบ่รับแล้ว
ว่าคนรับจะคน
เพราะว่ามันหลาย
อืม
สองวัน
ทำหนูก็ยังยิบหายิบหกยิบเจ็ดคน
โอ้
พอเที่ยงคืนหมดแล้ว คนหนึ่งเฮ็ดโดนมาเลย
คนงานต้องบอกว่าไปจังงานที่สอง
คนหนึ่ง
ตอนตอนนี้
ฮะ
ฮะ
แต่งไหนตีสอง
จ้าจะหอนยังทำมันจะบอกมันบ่ลูก ไม่ไม่เดือดเลย
ตีสองไปส่งที่ไหนวะ ตายแท้
เมื่อไปส่งครับมักหลายไปเอง
อ๋อ
หมู่นี่เด้นั่งออยนั่งไม้นั่งไอมันนี่สี่คน
อ๋อ
แต่หัง ลากับว่าในใจคือกัน
อืม
ว่าอาย นั่งอายกับไอ้ไม้จะไปบอก
โอ้หาจะมาพูดดีบ่
เอา
แต่หังคันแม่พาว่าอยู่นั่งออยก็จะไปกันกับน้าออย
ตาล้นนี่บ่
อ๋อเขาบ่รวมราคาด้วยกันบ่
เขาให้พี่น้องเขามาแจ้งให้บักกะเทยบ้านตะบัวเลย
อืมเออเขาพูดที่บัตร
เนี่ยออกบ่ให้อันนี้บ่ให้ไอ้ไม้เข้าไปหาแต่ไอ้ไม้ก็ยังถูก
ก็ไปใส่
เจ๊เขา
ไปหาอา
หาอา
อ๋อ อ่าเขาเป็นการสำรวจเนาะ
อืมโอเค เวลาดีเลย
เดี๋ยวก็เป็น
เอาใช่ครับเนาะ
จะเสียงส่งถอยออกวะ
เนี่ยอ่อนเนี่ย ไอ้ดูดว่าเขาน้ำเล่าไปเขาอยากเห็นไอ้ดูดไปแล้วเขาย้ำหนึ่ง
ปวดขา กระจุดน้ำหมก
ที่ไหนยังบอกกันที่เฮ็ดน้ำจิ้มให้น้ำจิ้มให้มีติวก็ได้
ดีใจเนี่ย
ดูจะจับอะไร
อยากขนาด โอ้ยยังบอกว่าอยาก จำเพื่อนเลยกำลังหน่อยจริงอ่ะ
ยังมากินก่อยไปอยู่ตรงนี้ที่เด้อ ตำพริกกระเทียม ตัวดินตัวตัดใส่กันแล้วก็เอา ต่างเทียมดองลงมือคือเนาะ อย่าต่างเนาะยากยากเลยคุยกินเยอะเลย โอ้ย เดินกินน้ำเนี่ยบ่ย้ำเนี่ยบ่กินน้ำจักอย่าง
ไปไหน
มันไม่เลี้ยงเป็น
เออมีบ้านขายดีก็มวย
ใช่
มีบ้านขายดีก็มวย
หมดครับ
ใจเอ้ยใจหมูกับ ปนปลาทูอันใดละอ่ะ หน่อยกว่ากัน
สูสี
ขายพอๆกัน ขายได้ซ้ำกัน
เปิดว่าโอ้ยเฮ็ดน้ำจิ้มได้มันคือจักไปเลย
อืม
เอาที่เจียมเนาะ ต้องมาแจกก็แจกแจกกับคน ต้องมีมาคือ
เออบุงนาอีกก็
อ๋อ
เอ้า
ต้องมันใช่ปะ
ก็ลงหมูเนี่ยถูกได้ไง
เดี๋ยวดี
มันเลยล่ะ
เดี๋ยวดีไม่ยำถือ
อยากคนนึงไม่ตัวจะถุงไม่ตู้ให้ไปกินมัน
แต่
ที่ฝาตู้เย็นนะไม่เอาไว้
หยัง
บ่เห็นเด็ก
โอ้ย
บ้านตู้เย็นมันไง
หลังเรียนเดียวกับมันยังไม่ไม่ไม่แยกเดียวลูก
กินบ้าง
ไม่กินข้าวอีหล่ะ
กินบ้างจะไปเขาเนี่ยน่าจะไปโดนนอกต้องเพิ่มพลังเหมือนกันเนาะ
เอาไม่ว่าข้าวเดียวเนี่ยเนาะ คนละอย่างไม่เหลวคนมาก
ไปเขาเนาะ น่าจะไปโดนบ่เดินบ่
จะหาเรื่องอะไร
โอ้ยยางรอบเขายุคเครื่องมือพุ่น
แต่ข้าวเดียวมีคือ
โอ้ยเหมือนยางเจ้าจีหูยางเนาะใจตรงผมออกไปสองรอบเนาะ
อืม ที่แรกไปบักโดน
บ่ได้
ก็มายังไปหมองไม่บอกหมองไม่ยังไหนไปยังไหน
โอ้ไป
จะสิบ่หูแล้วจะสิไปตะวันเนาะ
อ๋อเก็บหมด
อิ่มแล้ว แต่บ้านนี้กินที่จน
ยอมคือกัน
นายอิ่มยัง
อิ่มแล้ว
นายอิ่มแล้ว
เก่งมาก
ตั้งแต่
นั่งสมอิ่มแล้วเด้อจ้า
ที่อย่างพี่อิ่ม
อิ่มน่ะ
โอ้
วันนี้ฝากไปแต่งหน้าต่อ
มาแม่
เขามาตั้งกี่
ทางนั้นเบิดบ่
ตั้งเรื่องเดียวก็ยัง
นั่นแหละอุดมสมบูรณ์ครับทางนี้แน่นครับ
เอ้ยสินกินแซ่บอิ่มมาเด้อจ้าเด้
เอากัดใส่ก็คักกันนะ
อ
เหลือยังมากินข้าวตั้งใจกินมา ไม่ต้องแซ่บ
แอปเปิ้ล
แอปเปิลเนี่ย
บ่มีร่างอะไรมือ
กินอย่างนี้
อิ่มคักเลย พ่อว่ากินน้ำแดง กินน้ำแดง
ได้ยัง
แดงต่างแดง ที่จริงแม่บอกว่ายังไม่ได้กินข้าว
เอาพากันอิ่มเหยียดขากันหมดแล้วทีนี้มา ปิดกล้องเข้าปิดคลิปปิดคลิปต้องยับอยู่บ่
น้ำไปอีกพ่อ
<laughs> ยับไปอีกพ่อเด้
อีหยับ
โอเคครับผมฝากคลิปคลิปนี้ไว้ครับเป็นปิดคลิปแล้ว
หยับเฮ็ดอีหยัง
เพราะว่าเจ้าของช่องเพิ่นทยอยอิ่มหมดแล้วเหลือแต่ขาประจำครับลุงนั่นครับเพิ่นกินข้าวมื้อละคาบก็เลยโดนกว่าโม
ได้แล้ว
เดี๋ยวแฟนคลับนี่ตั้งหน้าตั้งตาเบิ่งลุงนั่นกินอยู่ตอนนี้คิดว่า
คือเป็นจะแสบแท้สิ
อืมคำใหญ่แซ่บๆเดี๋ยวไอ้ยุ้ยกับลุงนั่นครับสองคนครับ
เขาทำไง
อีบอกคืออีพ่อค่ะเขาเห็นไหม
กันบ่อยๆก็บ่คุยเลยน้อยเดียวนึงจะเป็นผมคุยเกมครับนะ
มาอุดหนุนช่องของยายสิน กินแซบน้ำเด้อจ้ากับช่องโจ ชาแนล เพราะว่าพ่อกินข้าวเบิ่งใหญ่เป็นตาแซ่บเป็นตาแซ่บ
อุดหนุน โอ้มาอุดหนุนดิ
หนุนยังหนุนช่องไม่สิน
มาเบิ่งช่องยาย
อ๋อ
เออระวังได้เลยมั้ยล่ะ
สิน แล้วก็มาซื้อเสียงขนมจีน
อืมถูกต้อง
ถั่วต้ม
ต้ม
ถูกตั้งถั่วต้ม
สินอนบ่ก่อนมื้อแลง
ไม่นอนแล้วผมอยู่กับพวกเนาะ
ก็ย้ายทั้งหมดเศร้าว่ามีส่งแห่งหนึ่งของ
เมื่อ
อืมแฟนคลับมาซื้ออยู่บ้าน
วันส่งแห่งที่หนึ่งนะหนูจริง
บ่มีบ่
ตัวเจ้า ตัวคน
เพิ่นว่าบ่ทันได้หนีเลยเลยหรอบ่ได้กินเลยหรอ
เป็นยุคประเทศยังไป อเมริกา
มันแรง
อะไรมา
เออ
เพราะว่าทางคุณก็กินหลายอยู่ขันแซ่บต่อไป กินต่อ
เออก็นั่นล่ะ
มันส่งไปที่หนึ่งนะมันแรง
อืมบ่เลย
แต่ส่งไปมันบ่คุ้มค่าส่งดอกมันต้องส่งทางเรือส่งที่เป็น หลายๆพันห่อพุ่นน่ะแต่ที่เอาไปขายน่ะนะต่างประเทศน่ะมันต้องทำเรื่องทำหยังอีกมันเฮ็ดบ่ได้ดอก มันยาก
แม่น
แบ่งเงินได้
ออกจังซั่นมันต้องมีอย.มีหยังครบเด้อขอเอกสารขอหยัง แต่สั่งไปกินซื่อๆได้อยู่ จำนวนบ่หลายปานใด ไปฝากไว้ครับคลิปคลิปนี้ครับ นี่ก็ทยอยอยู่มันแล้วครับผมฝากไว้ครับช่องยายสิน กินแซบครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณจ้า
อ่า
ที่ติด